สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้ผมขออธิบายนะครับในเรื่องการขับรถนะครับออกถนนใหญ่สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่เวลาขับรถนะครับที่เป็นถนน2เลนนะครับมันจะมีความยากลำบากตรงที่ว่าเราต้องวิ่งเลนซ้ายครับเลนขวาเนี่ยมันวิ่งไม่ได้เพราะว่าเราต้องให้รถที่เขาวิ่งเร็วนะครับไปก่อน แต่อุปสรรคมันไม่ได้มีแค่นั้นครับมันก็จะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องนะครับขับรถเลนซ้ายสำหรับมือใหม่ที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับเวลาขับรถนะครับเพื่อนๆครับมันก็เหมือนกับขับรถทั่วไปด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์เขาก็คือรถคันหนึ่งครับเราก็ต้องทิ้งระยะห่างเหมือนรถใหญ่คันหนึ่งเลยนะครับทิ้งระยะห่างวิ่งตามปกตินิ่งๆไปเรื่อยๆนะครับผมเวลาขับรถนะครับเจอทางแยกสังเกตดีๆรถมอเตอร์ไซค์บางคันก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวบางคันก็เปิดไฟเลี้ยวเราก็ต้องดูพฤติกรรมเขาว่าเขาเอ็นเอียงที่จะเลี้ยวไหมดึงรถที่จะเลี้ยวไหมนะครับผมแรกๆเนี่ยมือใหม่อาจจะยังเดาทางไม่ถูกก็ทิ้งระยะห่างนิดนึงทิ้งระยะห่างแล้วก็จับอาการเขาถ้าเขาไม่เลี้ยวเขาตรงไปเราก็ตามเขาไปแต่ถ้าเขาเลี้ยวเราอาจจะดึงออกขวาหน่อยๆนะครับผมเวลาที่มือใหม่ขับรถนะครับดูดีๆครับอยู่ในเลนเราพยายามนะครับตั้งสติให้รถอยู่ในเลนครับมอเตอร์ไซค์เขาจะแซงซ้ายแซงขวาแทรกเข้ามาอะไรยังไงให้เราอยู่ในเลนครับพูดกับตัวเองเลยว่ารถต้องอยู่ในเลนนะครับตรงๆทางโค้งก็โค้งตามโค้งทางตรงก็ตรงตามทางนะครับผมเว้นระยะห่างจากคันด้านหน้าเผื่อระยะเบรกนะครับในตำแหน่งที่เราคิดว่าเราเบรกทันครูตั้มขาหนูเว้นระยะห่างเป็นโยชน์เลยค่ะกลัว safe ไว้ก่อนค่ะเข้าใจครับมือใหม่บางคนทิ้งห่างเป็นกิโลเลยกลัวครับกลัวว่าจะเบรกไม่ทันค่อยๆฝึกไปครับแรกๆนะครับมันจะทิ้งห่างเลยจริงค่ะครูหนูทิ้งระยะห่างจนคันหลังบีบแตรด่าเลยค่ะพอขับเริ่มคล่องแล้ว เริ่มคุมพวงมาลัยได้แล้วเริ่มขยับเข้าไปใกล้ๆครับแต่ไม่ต้องใกล้มากนะ เริ่มฝึกให้รถเนี่ยของเราเข้าไปใกล้ๆคันด้านหน้าแต่อย่าใกล้มากครับทิ้งระยะห่างเพื่อเบรกไว้นะครับเวลาขับรถเนี่ยเราแซงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับพยายามเบี่ยงออกทางซ้ายนิดๆเบี่ยงออกทางขวานิดๆนะเวลาเราแซงนะครับดูดีๆเพราะว่าบางทีก่อนจะแซงมอเตอร์ไซค์เข้ามาจากด้านหลังถ้าเราเปลี่ยนเลนโดยกระทันหันอาจจะไปจุ๊บกับมอเตอร์ไซค์ได้นะจ๊ะก่อนเปลี่ยนเลนก่อนเบี่ยงหลบดูกระจกมองข้างให้ชัวร์เพราะมอเตอร์ไซค์เขาแทรกมาตลอดเวลาเวลาขับรถทิ้งระยะห่างแบบที่ว่าเราสามารถที่จะเบรกได้นะเวลาขับรถถ้าไม่มั่นใจอะไรก็แล้วแต่ให้ยกเท้ามารอที่เบรกปล่อยให้รถมันไหลไปให้มันวิ่งไปรถมีความเร็วเรายกเท้ามารอที่เบรกรถมันก็ยังวิ่งไปได้เรื่อยๆครับตรงอย่างเดียวเวลาฝึกซ้อมขับรถนะครับเวลาไหนที่ควรออกมาฝึกขับรถคะครูเวลาที่นักเรียนนะครับจะออกมาฝึกขับรถนะทางที่ดีคือช่วงเช้าช่วงเช้า7 โมง 8 โมง 9 โมงประมาณนี้กำลังสวยๆเลยครูขาแล้ววันไหนบ้างคะที่ควรมาฝึกขับรถคะเวลาที่ออกมาฝึกขับรถนะครับควรจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่า คนจะนอนตื่นสายคนที่เขาขับรถเป็นเขาก็จะนอนตื่นสายเขาไม่อยากตื่นขึ้นมาขับรถนะครับเพราะว่าวันศุกร์ไปเที่ยวมาเหนื่อยทำงานมาเหนื่อยประชุมมาเหนื่อยนะครับก็อยากจะนอนตื่นสายๆนะครับดังนั้นเวลาที่นักเรียนจะออกมาฝึกขับรถนะครับก็เป็นช่วงเช้า7โมงเช้า8โมงเช้า9โมงเช้าเนี่ยออกมาขับได้เลยถนนจะโล่งโล่งทำให้นักเรียนมีสมาธิในการขับรถได้ดีมากขึ้นมีสติในการคุมรถได้ดีมากขึ้นด้วยดังนั้นเวลาขับรถนะครับถ้ารถมันโล่งๆหน่อยความกังวลมันก็จะน้อยสิ่งที่เราจะต้องประมวลผลมันก็จะน้อยเวลาขับรถนะครับสิ่งของที่อยู่บนถนนไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถใหญ่รถเมล์รถเก๋งรถกระบะถ้ามันน้อยเราก็จะมีสมาธิในการขับรถด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ครูตั้มขาแถวบ้านหนูมันเป็นเขตชุมชนเวลาออกมาฝึกขับรถต้องทำอย่างไรบ้างคะเวลาออกมาฝึกขับรถนะครับในเขตชุมชนนะพาคนที่เขาขับรถเป็นมาด้วยสักหนึ่งคนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณอาคุณน้านะครับใครก็ได้หรือแม้กระทั่งคุณแฟนยอมเขาซะหน่อยอาจจะมีขึ้นทรงขึ้นเสียงกันบ้างนะครับก็ยอมกันไปหน่อยนะเอาเฉพาะตอนที่เรามาฝึกขับรถนี่ก็พอเวลาขับรถในเขตชุมชนทิ้งระยะห่างประมาณนึงไม่ต้องไปใกล้ชิดมากนะครับครูขาเวลาขับรถในเขตชุมชนมันชอบมีมอเตอร์ไซค์มาเบียดมาแทรกค่ะไม่เป็นไรครับปล่อยเขาไปเราเป็นมือใหม่ออกมาฝึกออกมาขับรถเนี่ยมันก็ต้องมีความวุ่นวายกันบ้างในเขตชุมชนคนตื่นเช้ามาซื้อกับข้าวตอนเช้าอะไรก็แล้วแต่คนออกมาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ออกมาวินมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งออกมามันก็ต้องมีบ้างสำหรับมือใหม่นะครับเวลาขับรถดูดีๆด้านหน้าดีๆครับวิ่งให้ตรงอยู่กับเลนนะรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าพอประมาณเขาขับเร็วเราก็เร็วประมาณนึงเขาขับช้าเราก็ขับช้าประมาณนึงทิ้งระยะห่างเผื่อเบรกนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างอย่าเข้าไปใกล้มากนะช่วงที่เรารถติดเราอยู่เลนซ้ายด้านหน้ารถมันติดเพราะว่ามีรถเลี้ยวเข้าซอยเราก็หยุดนิ่งก่อนชะลอก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวออกไปผุนผันดูดีๆดูกระจกมองข้างดีๆมองข้างขวาดีๆก่อนที่จะเลี้ยวเปลี่ยนเลนออกไปนะจ๊ะให้เขาขับไปก่อนให้รถเคลื่อนที่ก่อนทั้งเลนเราแล้วก็เลนด้านข้างดูกระจกมองข้างดีๆว่าเปลี่ยนเลนได้ไหมมีมอเตอร์ไซค์มาไหมถ้าไม่มีค่อยเบี่ยงไปช้าๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบดูจังหวะดีๆมีระยะห่างค่อยเบี่ยงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะจ๊ะถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวคันด้านหลังเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเลี้ยวมือใหม่เวลาเข้าโค้งทางโค้งอยู่เลนไหนไปเลนนั้นก่อนนะจ๊ะอย่าเปลี่ยนเลนทางโค้งเพราะเรายังไม่เก่งเรายังไม่เซียนวิ่งตามทางมาเรื่อยๆมีจังหวะแซงก็ฝึกแซงหาจังหวะดีๆแซงปุ๊บแซงได้แล้วก็พยายามเข้าเลนซ้ายหรือเลนกลางนะจ๊ะเวลาวิ่งมาเนี่ยทางโค้งดูดีๆปลายโค้งเนี่ยมองไปเลยมีมอเตอร์ไซค์ออกมาไหมมีรถสวนเลนมาไหมรถเราอยู่ในเลนไหมดูเหมือนจะทำหลายๆอย่างแต่เมื่อเราทำไป เรื่อยๆ ร่างกายของเราก็จะเรียนรู้นะครับ ฝึกฝนร่างกายมันก็จะจำได้ สมองมันก็จะจำได้ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้น มีการพัฒนาการในการขับรถได้ดีมากขึ้น พอเราได้ขับออกมาเรื่อยๆนะครับ ร่างกายได้ฝึกบ่อยๆ มันก็จะเก่งขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้นทำให้เราเก่งมากขึ้นนะครับ ตามทฤษฎีทำบ่อยๆทำบ่อยๆ เราก็จะได้เรียนรู้บ่อยๆทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้น อ่านเกมได้ดีมากขึ้นทำเรื่อยๆ แล้วก็จะเก่งนะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับ ออกมาฝึกกล้าที่จะออกมานะครับ ถ้าเริ่มแรกเรายังไม่กล้ามาคนเดียว หาเพื่อน หาพี่ หาแฟนให้เขาออกมาฝึก ถ้ายังไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องลงเรียนคอร์สนะครับ หาคุณครูที่เขามีประสบการณ์ คุณครูเขามีความตั้งใจ คุณครูเขาที่พูดจารู้เรื่อง และก็สอนได้อย่างถูกต้องทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ลองดูครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ในการฝึกขับรถทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากเรียนกับผมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีคอร์สพิเศษ เฉพาะเดือนนี้นะครับ ผมรับจำนวนจำกัดครับเฉพาะ 10 คนเท่านั้นนะครับ จากราคาเรียนนะครับ 4,900 นะครับ ผมลดเหลือ 2,900 นะครับ รับจำนวนจำกัด 10 คนเท่านั้น ใครอยากเรียนกับผมนะครับขับรถไม่มั่นใจ ถอยเข้าซองไม่มั่นใจเลย ถอยเข้าบ้านไม่มั่นใจเลย ติดต่อเข้ามาครับผม ผมมีราคาพิเศษให้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ไว้เรียนด้วยกันนะครับผม